การจัดประสบการณ์ระดับประถมวัย ชั้นเตรียมอนุบาล ครูประจำวิชา นางสาวนาตยา สิทธาพิทักษ์พงศ์ ว่าที่ร้อยเอกนพรัตน์ พรหมณี ผู้อำนวยการโรงเรียน อาจารย์ละออง พรหมณี ผู้จัดการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลบ้านฟ้าใส สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดสุราษฎร์ธานี บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ในชั่วโมงต่อไปนี้เป็นรายวิชาภาษาไทย การอ่านหน่วยโครงงานมือของฉัน เรื่องการอ่านพยัญชนะไทย กิจกรรมฝึกการอ่านออกเสียงพยัญชนะทอทหาร หอหีบ พอพาน และฟอฟันค่ะ การฝึกการอ่าน ครูฝึกวิธีการอ่านออกเสียงพยัญชนะได้ถูกต้อง ครูอ่านนำให้นักเรียนอ่านตาม จากนั้นให้นักเรียนอ่านเอง เด็กๆ คะ คุณครูก็มีปริศนาพาเพลินมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ ไปดูกันเลย ฉันคืออะไร มีใจกล้าหาญ คล่องแคล่วชำนาญ เก่งการสู้รบ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฉันคืออะไร มีใจกล้าหาญ คล่องแคล่วชำนาญ เก่งการสู้รบ เด็กๆลองทายดูสิคะ ว่าเป็นพยัญชนะตัวอะไร เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ พยัญชนะตัวทอทหารนั่นเอง ต่อไปปริศนาข้อที่สองค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ฉันคืออะไร ใช้ใส่เสื้อผ้า และของมีค่า ปิดฝาให้ดี อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฉันคืออะไร ใช้ใส่เสื้อผ้า และของมีค่า ปิดฝาให้ดี ไหนเด็กๆลองทายดูสิคะ ว่าเป็นพยัญชนะตัวอะไร เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลย พยัญชนะหอหีบนั่นเอง เด็กๆคะ เราไปดูปริศนาข้อที่สามกันเลย ฉันคืออะไร ใช้ใส่บุปผา ธูปเทียนมาลา บูชาพระเอ่ย อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฉันคืออะไร ใช้ใส่บุปผา ธูปเทียนมาลา บูชาพระเอ่ย ไหนลองทายดูสิคะ ว่าเป็นพยัญชนะตัวอะไร เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลย พยัญชนะ ตัวพอพานนั่นเองค่ะ ต่อไปปริศนาข้อที่สี่ค่ะ ไปดูกันเลย ฉันคืออะไร อยู่ในปากนี้ มีอยู่หลายซี่ ใช้เคี้ยวอาหาร อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฉันคืออะไร อยู่ในปากนี้ มีอยู่หลายซี่ ใช้เคี้ยวอาหาร ไหนเด็กๆลองทายดูสิคะ ว่าเป็นพยัญชนะตัวอะไร เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลย พยัญชนะฟอฟันนั่นเองเด็กๆคะ หยิบการอ่านคำภาษาไทยสถาบันวิจัยขึ้นมาเลยค่ะ ตามตัวอย่างของคุณครูเลยนะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า ยี่สิบเอ็ด เลยค่ะ จะมีพยัญชนะทั้งหมด สี่ ตัวนั่นเอง แต่เราจะมาอ่านทีละหนึ่งพยัญชนะก่อนนะคะ เด็กๆคะ พยัญชนะตัวที่หนึ่ง ทอทหาร เดี๋ยวเด็กๆไปอ่านออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ เด็กๆคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะ ทอทหารอดทน จากนั้นให้เด็กๆอ่านตามคุณครูสามรอบนะคะ ทอทหารอดทน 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 ต่อไปพยัญชนะตัวที่สองค่ะ หอหีบ เดี๋ยวเด็กๆไปอ่านออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ เด็กๆคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านออกเสียงให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะ หอหีบใส่ผ้า จากนั้นให้เด็กๆอ่านตามคุณครูสามรอบนะคะ หอหีบใส่ผ้า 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 เด็กๆคะ พยัญชนะตัวที่สามค่ะ พอพาน เดี๋ยวเด็กๆไปอ่านออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ เด็กๆคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านออกเสียงให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะ พอพานวางตั้ง จากนั้นให้เด็กๆอ่านตามคุณครูสามรอบนะคะ พอพานวางตั้ง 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 เด็กๆคะ พยัญชนะตัวที่สี่ค่ะ ฟอฟัน เดี๋ยวเราไปอ่านออกเสียงพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆคะ เดี๋ยวคุณครูอ่านออกเสียงให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะ ฟอฟันสะอาดจัง จากนั้นให้เด็กๆอ่านตามคุณครูสามรอบนะคะ ฟอฟันสะอาดจัง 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 เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ คุณครูก็มีคำถามหลังสอนมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ ไปฟังกันเลยนะคะ พยัญชนะที่อ่านไปแล้วมีตัวอะไรบ้างคะ พยัญชนะที่อ่านไปแล้วมีตัวอะไรบ้างคะ ไหนเด็กๆลองตอบดูสิคะ ว่ามีตัวอะไรบ้าง เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลย พยัญชนะตัวที่หนึ่ง ทอทหาร พยัญชนะตัวที่สอง หอหีบ พยัญชนะตัวที่สาม พอพาน พยัญชนะตัวที่สี่ ฟอฟัน อ่า มีทั้งหมดสี่พยัญชนะนั่นเอง เด็กๆ คะ อย่าลืมกลับไปทบทวนพยัญชนะทั้งสี่ตัวด้วยนะคะ สิ่งที่ต้องรู้ต้องทำจำให้ได้ เด็กสามารถอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยได้แก่ ทอทหาร หอหีบ พอพาน และฟอฟัน ได้ถูกต้องค่ะ ให้ผู้ปกครองอัดคลิปวิดีโอส่งให้ครูประจำวิชา เพื่อประเมินพัฒนาการของเด็ก เพื่อเลื่อนชั้นในโอกาสต่อไป ให้ผู้ปกครองอ่านข้อความแสดงความคิดเห็นให้น้องฟังด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย